นะครับงานใน หมู่บ้านของเรานี่แหละนะครับ ก็เลยต้องได้ เชิญ พี่น้องที่เรานะครับมาเพื่อที่จะ ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็สืบเนื่องนะครับสืบเนื่องจากที่ผมได้เคยเว้านะครับเคยเว้าว่านะครับ เราได้รับงบประมาณนะครับ ได้รับงบประมาณจาก กลุ่มยุทธศาสตร์จังหวัด นะครับ กลุ่มยุทธศาสตร์จังหวัด ก็สืบเนื่องจากนั่นแหละมือที่นะครับมือที่ทาง ชุดกรรมาธิการ ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มาลงพื้นที่มาลงพื้นที่ ระดับเบิ่งบริบทของไทเฮานะครับ ซึ่งหลังจากที่เพิ่นเมื่อนะครับเพิ่นก็เลย ได้เอิ้นนะครับได้เอิ้นเอาเอกสารจากหมู่บ้านจากชุมชนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเบิ่งว่าในส่วนของหมู่บ้านความต้องการคือผือแบบเลือ ซึ่งในมือนั้นนะครับก็ได้ เสนอโครงการ เพื่อที่จะขอรับงบประมาณมาเอ็ดในหมู่บ้านในชุมชนของเรานะครับ เป็นศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทย ตังบิดนะครับตังบิดว่าเราไปลงอยู่หนองโพนแก้ว ซึ่งหนองโพนแก้วนั้นนะครับมันก็ติด ติดปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ ตอนแรกขอไว้อยู่พ้น ในเมื่อมันมีปัญหาในพื้นที่ก็เลย ยกเลิกนะครับยกเลิก และทีนี้นะครับ ก๊อกที่สอง ก๊อกที่สอง ว่าจะเอาไปโรงเรียนนะครับไปตั้งมงนะนะมง มงผ้านะ นะครับ ซึ่ง น่าจะประมาณ งานกว่านี่แหละนะครับ น่าจะประมาณกว่าประมาณงานกว่า แต่เบื้องแล้วนะครับเบื้องแล้วเนี่ย น่าจะยาก นะครับ เพราะว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ <coughs> เดี๋ยวนี้นี่ สนามกีฬา นะครับที่เอสมาหลายปีแล้วนี่เดี๋ยวนี้การขอการขอไซส์การอันนั้น ยังไม่ได้รับ การอนุมัติอยู่ นะครับ ก็เลยนะครับก็เลยตัดจากโรงเรียนนะครับตัดจากโรงเรียนมาเพื่อที่จะเอ็ดอยู่มองนี้ เอ็ดอยู่มองอาคารนี้ ถามว่านะครับพ่อบอก พื้นที่พื้นที่ตรงนี้นี่ มีพอ นะครับมีพอ เมื่อคืนนี้ก็เลยอันนั้นเลยประสานกับ อังกิ่ง นะครับเพื่อที่จะ ขอนะครับขอขอดินตรงนี้ ตัวนี้เฮ้อนี่แต่พอแม่นเมื่อเธอเนาะแต่แจ็คมันละเป็นแจ็คมันละได้สำเร็จรอทางช่างเขาเมื่อเมื่อเอาแบบก่อน นะครับ ซึ่งอาคารที่เลสนะ มีสองชั้น มีสองชั้น ที่ผมจะยับออกไปทางพ้นพ่อเผื่อเพราะว่าเวลาคอยนะครับเวลาคอยลงมาจากหีบคำนี่เฮ้อมันเป็นเฮ้อเห็น เฮ้อเห็นศาลาเฮ้อเห็นอาคาร นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องมาเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้อง ซึ่งตรงนี้แต่ก่อนนะครับเป็นที่ของเอกชน เป็นที่ของเขาไอ้ก้อนะครับตรงนี้ ใช้ ใช้เงินหมู่บ้านซื้อนะครับ ในราคา ห้าหมื่น บาทตอนนั้นนะครับ ตอนนั้น ตอนที่ ตอนที่ผมเป็นกำนันใหม่นะครับตั้งแต่ช่วงแรกนะ นะครับยี่สิบกว่าปี ประมาณประมาณสิบหก สิบเจ็ดปี นะครับซื้อตัวนี้ห้าหมื่นบาท และต่อจากนี้นะครับต่อจากต่อจากนั้นหลังจากที่ได้ซื้อได้ผืนเรียบร้อยแล้วนี่ ผมก็เลยไป จดเป็นที่สาธารณะนะครับตรงนี้นะครับจดเป็นที่สาธารณะ
นะ นะครับ มันบ่มีที่แถวมันที่มันอึดนะครับ ที่จริงหลายๆโครงการก็ ก็ มีมาแต่ว่ามาติด
ของ สนามกีฬานะครับกีฬาสนามกีฬาอยู่ ของอำเภอที่เทศบาลดูแล มันเป็นที่ของโรงเรียนบ้านหนองโคก ที่ลานพัสดุ วันนี้นี่ เป็นอำเภอดูแลแต่ว่าอำเภอเทศบาลดูแล
มัน ได้หรือยัง
เดี๋ยวมาฝากพี่น้ำคือเขามีเห็นหน้าเขา
เอายกไว้นะครับยกไว้ยกไว้ยกไว้
อ่าหนึ่งสอง
รับผิดชอบเลยนะครับกะเมื่อเมื่อกี้ที่กำนันร้อยจะได้ของเก่าเนาะ ของเก่าก็เป็นเป็นเครื่องใช้เครื่องใช้เครื่องมือ เครื่องใช้แต่เก่าของเฮาน่ะนะอย่างของผู้เฒ่ามีเผือนแต่ก่อนผู้เฒ่ากินมากกินผืนนะ นะครับอันเครื่องประกอบอาชีพซุ่มมัน
ซุ่มเนี่ยฮะไต้กระบองแล้วเป็นเป็นเป็นยื่นลงไปแล้วก็เป็นซีดมันนะ
ของใช้ของใช้ประจำวันแต่ก่อนนะครับ โม่งกระบองเรือวางตั้งวางตั้งที่กระบอง เครื่องมือประกอบอาชีพทุ่มเกียนไฟเอ็ดไฟแต่ก่อนนะครับปักไปเลยเนี่ย นะครับ แล้วก็ ซุ่มกระเป๋าหีบเก้าๆมีบ่ครับหีบซื้อเสื้อผ้าแต่ก่อนนะแถวบ้านเรานะ เรื่องมันเก่าแล้วครับเรื่องมันเก่าที่เป็นเครื่องใช้ อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ